จราจรใหม่เกี่ยวกับระบบตัดคะแนน เริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานะครับ หลักการสำคัญก็คือ ผู้ขับขี่ทุกคนต้องมีใบขับขี่ และไม่ว่าจะมีใบขับขี่กี่ประเภท จะมีคะแนนบันทึกไว้คนละ 12 คะแนน แต่หากทำความผิดจะถูกตัดคะแนนตามความรุนแรงของฐานความผิด แล้วฐานความผิดอะไรที่ต้องโดนหักคะแนน แล้วหักกี่คะแนนไปดูกันครับ
การตัดคะแนนมีทั้งหมด 4 ระดับ ระดับเริ่มต้นหัก 1 คะแนน 1. ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ 2. ไม่สวมหมวกนิรภัย 3. ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย 4. ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด 5. ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน เปลี่ยนแปลงหรือปิดบังป้ายทะเบียน 6. ขับรถบนทางเท้า 7. ไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลาย 8. ไม่หลบรถฉุกเฉินโดยไม่มีเหตุอันควร 9. ขับรถประมาทหรือน่าหวาดเสียว 10. ไม่ชำระค่าปรับ
ระดับ 2 ตัด 2 คะแนน 1. ขับรถฝ่าไฟแดง 2. ขับรถย้อนศร 3. ขับรถในระหว่างที่ถูกสั่งยึด พักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ ระดับ 3 ตัด 3 คะแนน 1. ขับรถขณะหย่อนความสามารถ เช่น เป็นลมชักกำเริบ 2. ขับรถในลักษณะผิดวิสัยของการขับธรรมดา เช่น ยกล้อ 3. ชนแล้วหนี ระดับ 4 สูงสุดตัด 4 คะแนน 1. เมาแล้วขับ 2. เสพยาเสพติดแล้วขับรถ 3. แข่งรถยนต์บนทางที่ไม่ได้รับอนุญาต 4. ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของคนอื่น เช่น บรรทุกของเกินกำหนด หรือบรรทุกเกินออกมานอกตัวรถ ถ้าท่านโดนตัดคะแนนจนเหลือ 0 คะแนน จะมีเอกสารส่งแจ้งให้ท่านทราบทางไปรษณีย์ และจะถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตเป็นเวลา 90 วัน หากยังออกไปขับรถโดยขณะที่ถูกสั่งพักใบอนุญาต จะมีโทษจำคุก 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนี้คะแนนขับดีจะถูกหักเพิ่มกลายเป็นติดลบ ซึ่งจะกลายเป็นลบ 2 คะแนน
หากท่านถูกพักใช้ใบขับขี่ครั้งที่ 3 ภายในรอบ 3 ปี อาจถูกพักใช้ใบขับขี่มากกว่า 90 วัน และหลังจากนั้นภาย 1 ปี หากถูกตัดคะแนนอีกจนถูกพักใช้ใบอนุญาตขับขี่เป็นครั้งที่ 4 อาจถูกเพิกถอนใบขับขี่ทุกประเภทนะครับ วิธีได้คะแนนคืนจะมีอยู่ 2 ข้อนะครับ 1. เมื่อครบ 1 ปีก็จะได้คะแนนนั้นๆคืน เช่น หากเราไม่สวมหมวกนิรภัยถูกหัก 1 คะแนน พอครบเวลา 1 ปีก็จะได้คะแนน 1 คะแนนนั้นคืนมานะครับ 2. เข้ารับการอบรมกับกรมการขนส่ง ท่านสามารถเลือกสถานที่เข้ารับการอบรมและทดสอบได้ที่ 1. กรมขนส่งทางบกอาคาร 8 2. สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-4 3. สำนักงานขนส่งจังหวัดทุกจังหวัด เลือกหลักสูตรและชำระค่าใช้จ่าย อบรมครั้งที่ 1 ในรอบปีปฏิทินมี 3 หลักสูตรนะครับ 1. หลักสูตรกรณีขอคืนคะแนนไม่เกินจำนวน 12 คะแนน อบรม 4 ชั่วโมงค่าใช้จ่าย 300 บาท 2. หลักสูตรกรณีขอคืนคะแนนไม่เกินจำนวน 9 คะแนน อบรม 3 ชั่วโมง ค่าใช้จ่าย 250 บาท 3. หลักสูตรกรณีขอคืนคะแนนไม่เกินจำนวน 6 คะแนน อบรม 2 ชั่วโมง ค่าใช้จ่าย 200 บาท การอบรมและการทดสอบ เข้ารับการอบรมตามหลักสูตรที่ท่านเลือก และชำระค่าใช้จ่าย ทำแบบทดสอบผ่านระบบคอมพิวเตอร์ โดยต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่า60%กรณีไม่ผ่านการทดสอบ สามารถแก้ตัวได้อีกหนึ่งครั้งภายในวันเดียวกัน ถ้าหากไม่ผ่านอีกจะได้รับใบนัดมาทดสอบแก้ตัวใหม่เป็นครั้งที่ 3 ภายใน 7 วัน นับตั้งแต่วันที่เข้ารับการทดสอบครั้งแรกไม่ผ่าน หากยังไม่ผ่านการทดสอบหรือไม่มาทดสอบภายใน 7 วัน ผู้ได้รับใบอนุญาตขับขี่ต้องเข้ารับการอบรมและทดสอบใหม่ มาถึงตรงนี้แล้วท่านอาจจะสงสัยว่าตำรวจใช้วิธีใดในการตัดคะแนน ซึ่งจะใช้อยู่ 2 วิธีคือ 1. เมื่อเห็นเรากระทำความผิดซึ่งหน้า เช่น เห็นเราขับรถบนทางเท้า เขาก็จะเขียนใบสั่งพร้อมตัดคะแนน 1 คะแนนทันที 2. ดูจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งตามถนนตามแยกต่างๆ เมื่อเรากระทำความผิดก็จะถูกตัดคะแนน การตรวจสอบคะแนนของเราสามารถตรวจสอบได้ 2 ช่องทางครับ 1. ตรวจสอบผ่านแอปชำระค่าปรับของตำรวจแอป PTM นะครับ 2. ตรวจสอบผ่านแอปขับดีนะครับ ในที่นี้ผมขอแนะนำให้ใช้แอปขับดีนะครับ ในการตรวจสอบคะแนนว่าเรามีกี่คะแนน ตรวจสอบใบสั่งจราจรย้อนหลัง โต้แย้งข้อกล่าวหาชำระค่าปรับ ต่อไปผมจะแนะนำการลงแอปขับดีนะครับ
ขั้นตอนแรกโหลดแอปขับดีมาไว้ที่มือถือ ลงชื่อเข้าใช้งานโดยใช้บัญชี Facebook Google Line และ Apple ID สมัครสมาชิกกรอกข้อมูลชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์และอีเมล กรอกข้อมูลบัตรประชาชนให้ครบ ยืนยันตัวตนด้วยใบอนุญาตขับรถ
หลังจากนี้ท่านก็สามารถตรวจสอบคะแนน ตรวจสอบใบสั่งย้อนหลังได้สูงสุด 1 ปี ชำระค่าปรับ และโต้แย้งข้อกล่าวหาได้ หลังจากดูคลิปจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ